สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาไนท์ Channel ครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Grow a Garden อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีอะไรมากนะครับพอดีผมได้วางกล่องสุ่มไว้นะครับ กี่กล่องแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกล่องนะครับ กล่องนี้ผมของน่าจะได้เกือบไม่ใช่เกือบสิ น่าจะครบแล้วนะ แต่ที่ผมอยากได้ก็คือกล่องนี้นะครับผม กล่องเล็ก กล่องเล็ก เอ่อ อวดพวกนี้ไม่ค่อยอยากได้ อยากได้ตัวนี้อ่ะ มันจะเป็นอะไรนะ บ่อน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม เอาล่ะมาเปิดกันเลยครับผม กล่องแรกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องพวกกล่องใหญ่ก่อน กล่องที่ได้ครบก่อน ปึ๊บ เป็นเก้าอี้ อ่าฮะ กล่องสอง โอ้โห เป็นเสาไฟนะครับผม พอดีมีอีกต้นหนึ่งพอดีครบสี่ต้น เอาล่ะ มาเปิดกล่องที่เราอยากได้กัน เอาล่ะกล่องนี้ เออ นี่แหละที่อยากได้ บ่อน้ำ โอ้โห พอเปิดคลิปมาก็ได้เลยนะครับผม บ่อน้ำ อะไรตัวนี้มาสุ่มดูซิ จะได้ตัวนี้หรือเปล่า ปึ๊บ เฮ้ย มันจะได้สมปรารถนาทุกอันเลยเหรอ อันนี้ได้เหมือนจะได้ครบแล้วนะครับผม งั้นขอซุ้มนี่ด้วยกัน นะ อ่า ไม่ได้ อ่านไง ซุ้มมาแล้ว ได้มาอีกซุ้มหนึ่งแล้ว อ่ะ โอเค อันสุดท้าย เอ๊ะ รู้สึกว่ายังไม่มีอันนี้นะ เนี่ย ปึ๊บ อืม ได้บ้านเห็ด อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่า อ่า บ้านเห็ดครบแล้วนะ ปึ๊บ บ้านเห็ด เอาเนี่ยนะครับ เฮ้ย อะไร มันเป็น เหมือนต้นไม้ลูกขนาดย่อ มาแค่นี้ เอาเห็ดดีกว่า อ่ะ ปึ๊บ อืม แล้วก็บ่อน้ำ บ่อน้ำไว้เลย ทางเข้า สวยๆ นะครับ แล้วก็ซุ้ม นี่อะไรอย่างนึง คนสองแบบนะ เราไว้หลัง อ่ะ ตรงนี้ อันนี้มีเสาไฟอยู่ ไว้ข้างหลังต่อไป ต่อไปข้างหลัง วางดู โอเคประมาณนี้ลงมาเดี๋ยวต้องเกี่ยวกับผลไม้ต้นไม้อ่ะแล้วก็อี เอ๊ะไม่ได้ได้ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อยากให้ยอดถึง ห้าร้อย Subscribe ไวๆนะครับผม หากมีอะไรติชมแนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม อยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ